ขนาดเราอยู่บนโลก เวลากลางวัน อยู่กลางแจ้ง มันร้อนเปรี้ยงเลย บนโลกร้อน เหงื่อไหลไคลย้อย แล้วเราก็สงสัยไปต่อถึง แล้วถ้าดวงอาทิตย์ล่ะ ดวงอาทิตย์มันจะร้อนขนาดไหน เขาคำนวณว่าดวงอาทิตย์นะ จะมีอุณหภูมิสูงถึง 20 ล้านองศาเซลเซียส อุณหภูมิเหล่านี้ ถ้าเราจะมาสร้างเตาเผาขนาดใหญ่ สร้างเตาเผา แล้วมันไม่สามารถที่จะทำอุณหภูมิได้เท่านี้เลย เพราะว่ามันจะแรงมาก แล้วมันจะเผายังไม่ทันจะนั่นเลย จะไม่ว่าถ่านหินหรืออะไรเนี่ย พอมันเผาไปปุ๊บ มันระเหยไปเลย แล้วรัศมี สมมุติว่ารัศมีที่มันจะส่งความร้อนไปเนี่ย ได้ไกลถึง 20 หลายสิบไมล์อ่ะ ไม่ใช่ 20 หลายสิบไมล์ได้เลย อุณหภูมิบนดวงอาทิตย์ มันร้อนแรง ไม่สามารถที่จะมาสร้างและจะจำลองอุณหภูมิให้เท่ากับบนดวงอาทิตย์ได้